นี่ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ บ้าน <laughs> บ้าน บ้าน บ้านบ้า ตอนนี้เสร็จแล้ว <laughs> ตอนนี้กำลังทำความสะอาดนะครับทำความสะอาด อันนี้นี่ทำกันเองนะครับทำกันเอง เออ ไม่ได้จ้างใครนะเพราะเปลือง นี่ครับทำกันเอง ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครอยากทำไม่ทำนะครับเพราะว่าขี้เกียจ อ่า ก็ทำทำแค่อยู่ครับไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำขายนะ แต่ถ้าเกิดจะให้บอกให้สอนก็ก็ทำได้นะครับ ให้ทำกันเอง ลูกฟักเอง ไอ้ไอ้กลมๆนี่ ไอ้กลมๆนี่ก็ทำเองครับเนี่ยไอ้ ไอ้แกะสลักดอกบ้าอะไรเนี่ย นะฮะนี่ฮะนี่เป็นนี่เป็นลายประตู นี่เป็นลายประตู อันนี้ทายูนิเทนครับป๋องหกสิบบาท ซื้อมาสี่ป๋องทาได้สวยๆ ไอ้หยดน้ำนี่ก็ทำเองให้หยดน้ำนี่มีเครื่องฉลุ อันนี้หยดน้ำนะครับหยดน้ำ หยดน้ำ หยดย้อยอันนี้ต้องหยดย้อย อันนี้ด้านในครับด้านในเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเปิดให้ดูอ่าโอเค อันนี้เป็นฝ้าครับฝ้า ฝ้าไม้นะ อันนี้ฝ้าไม้ไม้ช้ำฉาธรรมดา นี่ทำเงินเอาเองครับ นี่ทำเอง ไปจ้างเขาแบบค่าแรงแพง อันนี้ทำ อันนี้เป็นลายลูกฟักลายลูกฟักนอกฟักใน ฟักนอกฟักในมีดอกลอเตอร์ใช้ลอเตอร์ตีเอา คิ้วบัวนี่ก็ตีเอาเองครับ สีเงาๆนี่ก็เป็นยูนิเทนครับยูนิเทนอ่าเป็น จี สองพัน เอ้ย จี ห้าพัน นะ จี ห้าพัน ไม้นี่เป็นไม้เราเองครับไม้เราเองที่เราปลูกไว้ตอนเมื่อ เจ็ดปีที่แล้วนะครับเจ็ด ปีห้าสามปลูกไว้เจ็ดปีที่แล้ว ทำไปครับบ้าๆบอๆ ก็ได้มาเป็นแบบนี้ครับ อ่าช้าๆแผนกล้องช้าๆหน่อย โอเค โอเคนี่ช้าสุดแล้วครับ อ่างงหัวไปเลย ให้เข้ามาดู เข้ามาดูอีกห้องนึง เน้นครับบ้านราคาประหยัดนะทำเอง อย่าไปจ้างใครครับจ้างมันแพง ทำเองไปเรื่อยๆนะวันละนิดวันละหน่อย วันละเอ่อสัก ชั่วโมงสองชั่วโมง เป็นการทำงานอดิเรกด้วย เป็นการพักผ่อนด้วย ปลดปล่อยความคิดตัวเองด้วย เป็นเอ่อ เขาเรียกเป็นการใช้เวลาที่มีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ไปนั่ง งงหัวใส่กันอยู่นะครับถ้าเกิดไปนั่งงงหัวใส่กันไม่เกิดประโยชน์อะไรเท่าไหร่ เราทำไปวันละสิบยี่สิบนาที ก่ออิฐวันละก้อน มันก็จะได้ผนัง วันละก้อนไปเรื่อยๆสิบวันก็สิบก้อนร้อยวันก็ร้อยก้อน นี่นะครับ มีเวลาก็อยากจะให้ทำกันนะครับเพราะว่ามันใช้ ใช้ต้นทุนไม่เยอะ ใช้ต้นทุนไม่เยอะแล้วก็ ใช้เครื่องมือบ้านๆก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องไปฝึกที่ไหนครับใน YouTube ของท่านมีเยอะแยะ หาเอา ความรู้อยู่รอบตัวเต็มไปหมด ไม่ต้องไปจ้างเขานะครับ เราจะได้บ้านของเราดีๆหนึ่งหลัง คลิปนี้ก็อยากจะให้เป็นวิทยาทานนะว่าเรา ทำงานกันมาสิบยี่สิบปีไม่มีอะไรเหลือเลย เหลือแต่กระเจียวอันเดียว <laughs> เมียหนึ่งตัวลูกสองตัวจบนะครับชีวิตของแต่ละคน น้อยคนครับที่จะสร้างบ้านโดยไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินนะครับ อ่า ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่า เราทำได้เพราะเราเป็นคนนะครับ สร้างขึ้นมาจากอิฐทีละก้อนนี่นะครับแล้วก็ ไม้ทีละแผ่นทุกอย่างสร้างขึ้นมา นับหนึ่งหมดนะครับอ่า อย่าไปเชื่อใครว่าโอ้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ตัวคุณนะครับทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราเริ่มทำณชั่วโมงนี้เดี๋ยวนี้ทำได้หมดครับทำอะไรก็ทำได้ อ่า นี่นะครับ เป็นไม้เก่าจากบ้านเก่าของเราบ้านปู่บ้านย่าบ้านตาบ้านยายนะจะไปขายทิ้งครับมันมัน มันน่าเสียดายเราเอามาทำเป็นแบบนี้ก็ได้ทำเป็นบ้าน สไตล์เอ่อ สไตล์ของเราอ่ะเราอยากทำอะไรแล้วก็ทำ อย่าไปยึดติดอะไรมากมายนะครับ อ่า จะเป็นอย่างนี้ อันนี้อันนี้ยูเทน้อยไปตังหมด เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีตังค์แล้วก็จะไป ซื้อยูเทมาพ่นได้อีก ให้มันหนาวนี่ให้มันเงาเหมือนบ้านราคาเป็นสิบสิบล้านเลย แล้วเราก็สามารถทำได้นะครับ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมนุษย์เงินเดือน ทั้งหลาย ก็ สามารถทำได้เนี่ยทำ ทำไปทีละแผ่น ศึกษาไปวันละคลิปหรือไม่ก็อ่า คลิปมีเยอะแยะนะครับการศึกษาเกี่ยวกับ การสร้างบ้านไม้สร้าง บ้านทำบ้านทำเป็นน็อกดาวน์ทำเป็นโมเดิร์นทำเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนี้ต้นทุนไม่มีนะครับต้นทุนของเก่า ไม้เก่า ไม้เราปลูก ค่าเลื่อยกระตกแผ่นหนึ่งประมาณยี่สิบห้าบาท คุณเลื่อยมาเป็นร้อยๆแผ่น คุณก็ปลูกเข้าไปสร้างเข้าไป เครื่องมือคุณก็ซื้อมา ครั้งเดียวใช้ได้จน ลูกบวชนะครับอ่า ถ้าเกิดลูกไปบวชก็แสดงมันมีเมียก่อน นะ <laughs> อันนี้เป็นมุกนะมุก มุกบ้าๆบอๆอ่า เดี๋ยวอันนี้จะเป็นสองห้องครับประมาณสัก อ่าสี่สี่สี่สิบหกสิบหกตารางเมตรต่อห้อง อันนี้ก็เป็นด้านหน้า ด้านหน้านะครับด้าน ด้านอันนี้เขาเรียกอะไรวะด้านมุกนะครับอ่าด้านมุก มุกนะครับอันนี้ผมทำมุกนะผมไม่ได้ฝังมุกนะผมผมฝังมุกนี่เป็นเรื่องเลยนะอันตรายฮะ อ่านี่เป็นอย่างงี้อ่าดูดูดูอ่าดูไป อ่านี่ อันนี้ผมมีรถเก่าๆนะครับรถเก่าๆรถผมไม่ใช่ Fortuner ไม่ใช่อ่า Porsche ไม่ใช่ Ferrari นะไม่ใช่ อ่า Lamborghini ไม่ใช่ลิมูซีนนะ อันนั้นผมไม่ขี่ไม่ไม่ไม่มีปัญญา อ่า นี่อันนี้ด้านนอกนะ อ่าอันนี้ด้านนอก อ่าแสงแสงเยอะไปเดี๋ยวเอาใหม่เดินใหม่ อ่าแสงเยอะไป อ่าอันนี้แสงเยอะไป อ่าโอ้อันนี้แสงเยอะมากอันนี้ด้านนอกนะครับ งานฉลุทำทำกันเองทั้งหมดเลยนะครับ ทำทั้งหมด ทำวันละนิดวันละหน่อยนะครับอ่า แต่อย่าไปทำเยอะถ้าเกิดทำเยอะนี่เหนื่อยครับเดี๋ยวคิดใหม่อีก <laughs> อ่าเดี๋ยวหาคิดใหม่อีก อ่า อ่าลายแกะหน้าบ้านนี่ก็แกะกันเองนะครับทำกันเอง อ่าอ่าโอเค อันนี้มาดูลงรถถ้าลงรถ รถผมก็อยู่ประมาณสักยี่อ่าสักสามสิบปีที่แล้วนะ สามสิบปีที่แล้วเออ สามสิบปีที่แล้วนี่คือคือคือเขาสุดยอดนะครับรุ่นนี้ อ่าแต่แต่มาเดี๋ยวเนี้ย มาเดี๋ยวนี้เขาบอกรถเก่านะครับอ่าแต่แต่เดี๋ยวจะดูโรงรถผม โรงรถเก่า โรงรถเก่านะครับดูโรงรถดูโรงรถผมนั่นนี่ นี่ครับ อันนี้เป็นงานแกะสลักทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็น งานฉลุ ด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยจะเป็น แกะสลักเสร็จแล้วก็ฉลุนะครับฉลุลงไป เป็นลายอะไรไม่รู้นี่ ลายนกคาบนกขบอะไรมันวุ่นวายไปหมด พญานาคพญาแถนอะไรนี่เยอะครับ อันนี้ก็เป็นเทวดา เทวเทเทวดานี่ยังไม่เมาตัวขาว อ่า อันนี้เมาก็จะตัวเขียวๆครับในตัวนี้ อ่าตัวนี้อ่า อ่านี่ครับอันนี้เป็นพญาอันนี้เป็นพญานาคอุ้ย อันนี้เป็นพญานาคอันนี้เป็นนกคาบนะครับอ่า อ่าอันนี้นะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ด้านหลังนะครับเป็นอ่าเป็นเขาเรียกเป็นทรงพัดนะครับ อันนี้เป็นโรงรถนะครับโรงโรงจอดรถโรงจอดรถเก่าครับตรงนี้ นี่นะครับโรงจอดรถ นี่ครับโรงจอดรถเก่า นี่นะครับอ่า อันนี้ก็จะเห็นเป็นเรือน ลักษณะเป็นเรือนไทยนะครับ เป็นเรือนไทยอ่าสไตล์ประยุกต์ ไม่ใช่สไตล์สไตล์โบราณถ้าเกิดเป็นสไตล์โบราณจะเป็นสูงกว่านี้นะครับ อ่า นี่ต้นไม้นี่ก็จะแต่งจะแต่งให้เป็นอ่า สไตล์จูราสสิกจูราสสิกพาร์คนะครับตอนต้นไม้ต้นนี้ ตัดไปตัดมากลัวคนตัดตายครับ อ่านี่นะครับ ตรงกลางนี่เป็นพระพระปางนะผมจำไม่ได้นะครับ แต่มันมีอยู่ในตำรานะครับอันนี้ เอ่อปิดทองนะครับปิดทองปิดทอง ปิดทองกำมะลอนะครับอันนี้ปิดทองด้วยแล้วเขียนสีลงไป อ่า ครับผม จะถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนครับหิวข้าวครับเดี๋ยวเดี๋ยวรับประทานข้าวก่อน